สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ นายทองดีสามีฝรั่งเศสของเราจะมาไทยค่ะ คือตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แต่เราเนี่ยมาก่อนนายทองดี เพราะว่านายทองดีนะติดภารกิจอ่ะย้อนความนิดนึง ก็คือที่นายทองดีนะขับมอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถชน
นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์นะคะท่านผู้ชมว่าไงคะจิตดีก็จะมีรถและนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ของสามีของผักบุ้งนะคะจิตดีค่ะทั้งสองคันจอดไฟแดงอยู่จากนั้นพอไฟเขียวปุ๊บไอ้คันนี้มันจะเลี้ยวทางนี้แต่มอเตอร์ไซค์มันจะตรงเพราะฉะนั้นสองคันประสานงาป๊าบสามีของผักบุ้งนะคะลอยกระเด็นปุ๊บ รถมอเตอร์ไซค์ไปติดอยู่ใต้ท้องรถอีกคันหนึ่ง ตัวของสามีของผักบุ้งก็กระเด็นไปอีกทางหนึ่งนะคะเป็นไงภาพจำลองเหตุการณ์ของช่องผักบุ้งโอ้ อมรินทร์สู้ไม่ได้เลยไทยรัฐเหรออย่าหวังคนละเกรดคนละชั้นค่ะ
ปรากฏว่าคนที่ชนนะคะไม่ยอมรับผิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปสู้กันในศาลค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยที่ร้านปิดแล้วไง ฉันก็บินมาก่อนเลยจ้ะ <laughs> เมียดีเด่น <laughs> คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปรับนายทองดีด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับนายทองดีเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวก่อน หนึ่งก็คือไปซื้อซิมการ์ดให้เขานะคะ เอาแบบมีอินเทอร์เน็ตเยอะๆ เน้นใช้เน็ตไม่เน้นโทรนะคะ เพราะไม่รู้จะโทรไปไหนโทรหาใครก็อยู่ด้วยกันสองคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมสวยของเราค่ะ อยากสวยแบบสวยด่วนแบบขึ้นทางด่วนนะมีวิธีไหม อยากให้เขาแบบลงมาจากเครื่องบิน แล้วพอเห็นหน้าเรารู้สึกแบบลมพัดตึงอ่ะ เหมือนวันแรกที่ได้เจอกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเราไม่กินอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น เวลาดู YouTube อ่ะ พวก Beauty Blogger อ่ะ เขาจะแบบเปิดกลุ่อาหารเสริมกินอะไรบ้าง บำรุงอะไรบ้าง ฉันไม่มีอาหารเสริมคือปลาร้า เสริมไอโอดีนและแคลเซียม ว่าวกันซื่อๆนะ ในตลาดบ้านเราตอนนี้ พวกอาหารเสริมคอลลาเจนกลูตาไทโอนต่างๆ คือมันเยอะจนไม่รู้ว่าจะเลือกกินตัวไหน ไม่รู้ว่าจะเลือกกินยี่ห้อไหน หรือว่ามันจำเป็นจะต้องกินหรือเปล่า มนุษย์เรา เออ แล้วเน็ตไอดอล แล้วเน็ตไอดอล จะพูดไอดอล เน็ตไอดอล ไอดอล ก็ขายกันเกลื่อนกลาดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกของใครดี อันไหนน่าเชื่อถือ อันไหนอย.บุกตรวจจับ <laughs> ทีนี้ก็ได้คำตอบมาว่า ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณกินผักผลไม้เป็นกระจาด หนังปลา กินพุงปลาแซลมอนอย่างเงี้ย หรือว่าคุณกินอกไก่แบบโปรตีนเยอะๆ กินไข่วันละหลายฟองเงี้ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทานพวกอาหารเสริมต่างๆ แต่ถ้าใครขาดแคลนซึ่งเราก็ย้อนกลับมาดูดิฉันเนี่ยวันๆดิฉันกินอะไรล่ะ ป่นกบห่อหมกฮวกนะ <laughs> กินจนหน้าเป็นกบแล้วเนี่ย <laughs> ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยชัวร์ๆก็มาซื้อกับนี่เลยจ้า คุณหมอบอกว่าลองเอาคอลลาเจนไปทานชงกิน อันนี้คอลลาเจนรสส้ม คอลลากลูต้าค่ะ เคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าเฮ้ยคอลลาเจนตัวนี้ไม่คาวนะคะ เราก็คิดอ้าวทำไมคอลลาเจนมันต้องคาวอะ สีมันส้มมันน่าจะรสส้มหรือเปล่า อ๋อ คอลลาเจนเขาทำมาจากไขมันของปลา เออ อย่างตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมุสลิมทานได้แต่ว่าคนกินเจทานไม่ได้นะคะ และตัวนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ มีไลโคปีน มีโอเมก้าเจ็ด มีสารสกัดจากทับทิมนะคะ ช่วยลดการอักเสบ ช่วยยับยั้งเม็ดสีผิวค่ะ มีสารสกัดจากข้าวไร้เซรามายนะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น มีวิตามินซี มีแอลกลูตาไทโอนนะคะ ช่วยผิวกระจ่างใสนะคะ มี Prebiotic ค่ะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ มี Fiber ถ้าเกิดว่าพอเราขับถ่ายดีแล้วเนาะ คือถ้ามันดีจากภายในเนี่ย ผิวภายนอกมันก็จะเปล่งปลากรายนะคะ
Then maybe all I need. In darkness, she is all I see.
รสชาติ เปรี้ยวๆ หมดแก้ว
Come and rest your bones with.
และอีกภารกิจหนึ่งก็คือว่าเราจะซื้อพวงมาลัยแบบต้อนรับ Welcome to Thailand โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเลย ก็คือถ้ารถติดไฟแดงตรงไหน ก็เลื่อนกระจกลงแล้วก็ซื้อพวงมาลัยที่ไฟแดงตรงนั้น ห้าบาท สิบบาทไป แต่ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม นั่งดู YouTube ช่องพี่ซอเว้ย พี่ซอกลับไทย พูดง่ายคือจะดูคอนเทนต์เขาว่าแบบเฮ้ยเขากลับไทยเขาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไปดูพอพี่ซอกลับไทยเนี่ย ก็มีเหล่าแฟนคลับมาต้อนรับพี่ซอด้วยพวงมาลัย ซึ่งพวงมาลัยแฟนคลับพี่ซอนั้นสวยงามตระการตา คืออีกนิดนึงก็คือพานไหว้ครูแล้วอะ ตัดกลับภาพมาที่กู ซึ่งเป็นเมียจะซื้อพวงมาลัยห้าบาทสิบบาทให้ผัว ก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ท็อปค่ะกำลังจะไปดูพวงมาลัย เพราะว่าเราจะต้องใช้พวงมาลัยแบบพรีเมียม ห้าบาทสิบบาทไม่ได้ อันที่เหมาะกับสามีน่าจะเป็นอันนี้ค่ะ ดอกบัว และเขามีขายฝักบัวด้วยนะคะ สามีเราชอบดอกกล้วยไม้ค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกเขาแพ้เกสร <laughs> นี่พวงนี้ สี่สิบบาท เป็นไงสวยหรู ดูแพงกว่าราคาจริงอะ แล้วเขาก็มีขายอยู่ในตู้เย็นด้วยค่ะ อย่างในตู้เย็นเนี้ยงามๆเลยนะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ สุดท้ายดิฉันเคาะที่อันนี้นะคะ สี่สิบบาท หรูหราสมฐานะ อรุณเบิกฟ้านกกายังไม่โบยบินค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ นายทองดีเนี่ย ไฟล์ลงสุวรรณภูมิ หกโมงเช้าค่ะ บินมากับสายการบินการบินไทยค่ะ เห็นไหม เขาเป็นคนฝรั่งเศส แทนที่เขาจะบินกับ Air France สายการบินแห่งชาติของฝรั่งเศส เออ บินตรงมาเลยราคาพอๆกัน แต่ไม่จ้ะ เขาเลือกการบินไทย เป็นไง ทัวร์เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ ออกจากบ้านนะคะ วันนี้ใส่ชุดเดรสตัวน้อยตัวนี้เนี่ย ชุดเนี้ยเป็นชุดที่ใส่วันแรกที่มิเชลมาที่ประเทศไทย คือครั้งแรกที่เจอกันอะเออ แล้วเขาเห็นเราใส่ชุดนี้แล้วเขาก็คือแบบ โอ้ว้าว โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอร์จ ซาร่า เธอสวยจริงๆ เก้า ปีผ่านไปก็เอาชุดนี้กลับมาใส่ใหม่ ใส่ชุดเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือหุ่นกู คุณคะ รูดซิปไม่ขึ้นจ้า เรือนร่างดิ้นรนขัดขืนจากพันธนาการของชุดกระโปรง เพราะฉะนั้นเราไม่แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนชุด เราเลยแก้ปัญหาด้วยการปล่อยผม <laughs> ปิดบังซิปข้างหลัง <laughs> ไม่ให้คนเห็นว่าเฮ้ย อีนี่รูดซิปไม่สุดนะคะ เอาสิ สวยสับไม่หลับใน
I never wanna leave.
และแล้วดิฉันก็นำพาร่างกายประดุจดั่งแหนมตุ้มจิ๋วมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ เกือบลืมเอาดอกไม้มาถ้าแม่ไม่เตือน อะระหว่างรอนายทองดีลงจากเครื่องนะคะ ก็จัดคอลลากลูต้าค่ะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมัน ใครผิวหมองผิวสาก ขับถ่ายยากลองเอาไปทานดูนะคะ ราคากล่องละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสั่งซื้อส่งข้อความทักไปได้เลยที่ Facebook ไอ จี หรือ ไลน์ ของ Pinn Clinic ค่ะ เหล่ากัปตันและลูกเรือมาแล้วนะคะ เป็นสัญญาณว่านายทองดี is coming soon ค่ะ
Salut beau gosse. Bienvenue en Thailand.
Well,
<laughs> Oh, welcome to Thailand.
yeah. Mmh, qu'elle est jolie.
<laughs> สวยไหม
Ah, ouais, ouais. Sauf lac de Poton.
โอ้
แล้วดูแต่งตัวไม่ดูกาลเทศะ เธอคิดว่าเธออยู่เทือกเขาแอลป์บ้านเธอเหรอ อากาศข้างนอก สี่สิบ องศา ใส่เสื้อสเวตเตอร์สองตัว ใส่กางเกงขายาว โอ้ย
มื้อแรกของนายทองดีนะคะ นี่ค่ะ
Yeah.
โอเลี้ยงแล้วก็
Yeah.
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เออเมื่อกี้กินโจ๊กนะคะ กินโจ๊กหมดแล้ว มิเชลชอบมาก ชอบกินโจ๊ก ชอบกินข้าวต้ม ข้าวผัด อืม อร่อยไหม
ครับ เจ็บอีหลี
แซ่บอีหลี
รสจังอู้
อร่อยจังหู้
เดี๋ยวเราจะพานายทองดีนะคะ เที่ยวกรุงเทพ น่าน หัวหิน พัทยา เพชรบูรณ์ค่ะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never wanna leave. May not know that maybe all I need.